เย้ เอาใหม่ละเอาไอ้ขออีกรอบขออีกรอบฮัลโหลเย้ สวัสดีครับ รอหนูนานไหมไม่รู้จะพูดอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอะ เอฟ ซี นิยาครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหลนิยาฮัลโหล ฮัลโหล everyone คุณหนูนิยาเอ้ยเราก็ต้องแบบ โอชินิยางับขอบคุณครับ เฮ้ย เห็นพี่ฟอร์จูนอะไรอะเจ้าหญิงน้อยของพี่ฟอร์ บ้าน่ะทุกคน โอ้แล้วคนแบบ boost energy หน่อยไหมเนี่ยชอบกินอะไร มันแน่นอนอยู่แล้วทุกคน หนูชอบกินไดฟุกุมากไดฟุกุติดแบนปะ คนหล่อ คนดูสองพันจริงเหรอ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ หนูตื่นเต้นมาก หนูแบบหนูทำตัวไม่ถูกอะหนูตื่นเต้นอะ น้องเนี่ยขอท่าโอเคที่แก้มหน่อย นี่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  โอ้เห็นละขอโทษหนูสายตาสั้นทุกคนโอ้หนูอ่านไม่ทันเลยอะโอชิใครในรุ่นสี่พี่แพทพี่แพทพี่แพทน้องเนี่ยชอบใครใน ซี จี เอ็ม ทุกคนน่าจะเดาถูกอยู่แล้วเปล่า ทุกคนหนูชอบพี่ฟอร์จูนมาก หนูชอบเพราะว่าเขาแบบทั้งสวยทั้งหล่อแล้วก็เต้นเก่งแล้วก็ร้องเพลงเพราะกินทุกอย่างเลยอะแพทออฟอร์จูนเลือกไม่ได้
มีคู่ชิปในดวงใจไหม
โอชิเมโนจังจริงๆหนู ship ฟอร์เจนนะ ฟอยะไม่ได้เปล่าไม่ได้เปล่า ชอบพี่รุ่นหนึ่งคนไหน ชอบพี่เชอร์ค่ะ นั่นมาแล้ว หนูรู้จักเชอร์แก้วไหมลูก อุ้ยหนูรู้จักเชอร์แก้วไหมลูก รุ่นสองโอชิใครครับ หนูชอบพี่นิวมาก หนูร้องไห้ด้วยตอนที่พี่เขาแก๊สอะอยากเจอเนี้ยตัวจริงค่ะ มาสิมาสิมาสิงานจับมืองานจับมือหนูรออยู่นะ ใครไม่มาหนูโกรธจริงด้วย หนูจะจำหน้าทุกคนไว้นะคะ จำได้สองพันจำไหวเหรอ